สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักกินนักเที่ยว คอลัมน์กินกับลุงในวันนี้ พาเที่ยวแบบเช้าไปเย็นกลับที่อุทัยธานี เมืองสงบใกล้กรุงที่เชื่อมภาคตะวันตกสู่ภาคเหนือตอนล่างค่ะ หลังจากสักการะหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่วัดท่าซุง ลุงดุลพาแวะร้านแนะนำอย่างร้านพรหมท่าซุงค่ะ เป็นสวนอาหารบรรยากาศดี ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสแกกรัง อาหารสด ราคาย่อมเยาค่ะ จานแรกที่แนะนำคือปลาแดงทอดกระเทียม ตัวใหญ่สดจากแม่น้ำ ทอดกรอบนอกนุ่มใน หอมกระเทียม กินกับน้ำปลามะนาว ฟินสุดๆ แทนปลาแรดที่หมดพอดีค่ะ เมนูถัดมาคือยำสะเดากุ้งสด สะเดาลวก คลุกน้ำยำรสเด็ด โรยเต้าหู้กรอบ เผ็ดนิดๆ อร่อยจนวางไม่ลง ปิดท้ายด้วยฉู่ฉี่แห้งไข่ปลากดคัง เครื่องแกงเข้มข้น เผ็ดเค็มหวานครบรส ไข่ปลาอวบเด้งโดนใจ ร้านนี้ยังมีเมนูปลาแม่น้ำพื้นบ้านอีกมากมาย รวมถึงหน่อไม้ลวกจากเขาสแกกรัง ที่นำมาปรุงหลากหลายเมนูค่ะ ถ้าใครมีโอกาสมาอุทัยธานีก็อย่าลืมแวะมาชิม แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคอลัมน์กินกับลุงที่ ThaiTabloid ดอท คอม ค่ะ